โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม SOGER วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมจะมาทำ challenge ระเบิด dungeon โดยที่ dungeon ที่ผมจะทำการระเบิด นั่นก็คือ dungeon Lava Awake ค่าใบดันต่อรอบนะครับก็คือ ห้าแสน โดยเราจะทำการระเบิดทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบ ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ม หรือ ห้าสิบ ล้าน dungeon Awake นะครับไม่ว่าจะเป็นลาวา น้ำแข็ง รถไฟ รวมถึงดันหนอน การันตีแน่นอนนะครับ ลงยังไงก็ไม่ขาดทุน แล้วก็ระยะเวลาในการลงมันค่อนข้างจะเร็ว เพราะดันมันค่อนข้างจะสั้นมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สามารถลง dungeon ประเภท Awake ได้ ผมแนะนำให้ลงเลยนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยครับว่าผมลงไป หนึ่งร้อย รอบ ผมได้อะไรมาบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับ พวกชุดพวกอาวุธ ได้แต่ขยะทั้งนั้นเลยนะครับ ถือว่าซวยมาก ลงไปตั้งร้อยรอบนะ แตกต่างจากดันน้ำแข็ง Awake มากเลยนะครับ ถือว่าเราค่อนข้างจะซวย ผมได้ทำการย่อยทิ้งหมดแล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวก upgrade core แล้วก็เนี่ยครับ Fire Stone นะครับ ก็คือหินที่เราสามารถเอาไปทำเป็น Epic Booster ได้ แต่คลิปนี้ผมจะทำการขายทิ้งนะ เพราะว่าผมต้องการใช้เงิน M ของที่ผมต้องการตอนนี้ราคามันค่อนข้างจะถูกมากนะ แล้วก็ไอหินก้อนเนี่ยราคาต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม แนะนำให้ถ้าใครจะขายเหมือนผมนะ เอาไปขายที่ตลาดของ เอ็น พี ซี ดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องมาตั้งขายนะ เดี๋ยวผมตั้งขายให้ดูนะครับว่าเพราะอะไร นี่ครับ ถ้าเราตั้งขายเห็นไหม มันชิ้นละประมาณ หนึ่ง เอ็ม กว่าๆก็จริง แต่ว่าสรุปแล้วเห็นไหม มันโดนหักภาษีออกไป เราจะได้เพียงแค่ หกสิบหก เอ็ม ครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำนะ แล้วก็เงินในตัวผมตอนนี้สังเกตไหม มันเหลือศูนย์บาทนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราได้กำไรแล้วก็ขาดทุนเท่าไหร่นะ เราจะทำการขายทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการใช้เงินด่วนๆเลยนะตอนเนี้ย โอเค เปิด remote shop ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการขายนะ เห็นไหม เจ็ดสิบสี่ ชิ้นก็ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับ กดขายไปเลย ปึ๊บ เห็นไหม เราได้มา เจ็ดสิบสี่ เอ็ม ปึ๊บ ผมจะทำการฝากเงินไว้ก่อนนะครับ ก็คือหักออก ห้าสิบ เอ็ม เพราะต้นทุนของเราคือ ห้าสิบ เอ็ม ใช่ไหมล่ะ เราจะได้แบบคำนวณเงินง่ายๆนะครับ ฝากไว้ ห้าสิบ เอ็ม นะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบ ล้าน โอเค ฝากไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กำไรทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ขอตีเป็น ยี่สิบสี่ ล้านเลยละกันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าผมได้อะไรบ้าง โอเค ก็จะมีนี่ครับ เราสามารถเอาค่า ดี พี ไปแลกได้นะครับ ที่ potluck นะ ก็จะมี Ancient Core ระดับของ High หนึ่ง ชิ้น Superior Core ระดับของ High สอง ชิ้น Superior Core ระดับของ High เอ็ด หนึ่ง ชิ้น แล้วก็จะมี Upgrade Core High เอ็ด นะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ชิ้น แล้วก็จะมีอัปเกรดคอไฮทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ชิ้นนะครับ สามสิบเก้า กับ สามสิบแปด น่าจะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ชิ้นแหละ เรามาดูกันเลยครับ ถ้าเราขายไปแล้ว เราจะได้กำไรมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ โอเค กดรับเงินไปเลยแล้วกันนะครับ หักภาษีเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ กดรับไปให้หมดเลย ต้องบอกเลยว่าลุ้นกันเลยนะครับ กำไรเท่าไหร่นะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ กำไรที่เราได้ทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยสิบ ล้านหรือ สองร้อยสิบ เอ็ม นั่นเองครับ ระยะเวลาในการลงที่ผมใช้อยู่ที่ สองนาทียี่สิบ ถึง สองนาทีสามสิบ วิ ก็ตีเป็นประมาณ สองนาทีครึ่งต่อรอบ เราลงไป หนึ่งร้อย รอบ ก็ประมาณ สาม ชั่วโมงเกือบ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเราได้กำไรค่อนข้างจะเยอะนะครับ และนอกจากนี้เรายังมีโอกาสลุ้นของแรด้วย เพียงแค่รอบนี้เราโชคไม่ดีเฉยๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองวิ่งเล่นมันดูสักหน่อยละกัน แล้วก็ช่วงนี้มีข่าวร้ายอีกแล้ว buff ฟรีแม่งหายครับ น่าจะมีคนที่แช่ปาร์ตี้นะครับ เข้าไปในตี้แล้วก็ไม่ยอมออกตี้นะ คนที่เขาทำเขาก็เลย เออ ไม่ได้ทำแล้วนะสำหรับ buff ฟรี ผมหาไม่เจอแหละ ใครที่รู้ว่า buff ฟรีอยู่แนวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะสำหรับเซิร์ฟ L ผมไม่ได้ใช้มาเลยนะครับสำหรับ buff ฟรีนะ ถือว่าค่อนข้างจะสวยมาก ผมว่าผมต้องทำเองละมั้ง buff ฟรีเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสร้างตัวละครดูนะครับ แล้วก็เอาไว้ buff ช่วยเราฟาร์มนะ เพราะว่าน่าจะเป็นที่ผู้เล่นแหละส่วนใหญ่ เขาทำให้ฟรีแล้วก็ไม่ยอมออกตี้ และสุดท้ายเขาก็ไม่ทำให้แล้ว มันไม่ดีเลยนะครับ แบบนั้นค่อนข้างจะส่งผลกับผมมาก ที่จริงถ้ามีพวก buff พวกนั้นน่ะ ผมจะลงได้เร็วกว่านี้นะครับ การลง dungeon Awake นะครับ หลักๆไม่มีอะไรเลยครับ damage เท่านั้นครับ เพราะว่ามันเป็นการตีบอสเผชิญหน้ากันหนึ่งต่อหนึ่งครับ อาชีพ base จะค่อนข้างได้เปรียบนะ แล้วก็ใช้ของน้อยสุดนะครับ อย่างที่เห็นเรามีแบทสองนะ เนี่ย มันก็เลยค่อนข้างจะง่ายนะครับ สำหรับใครที่ถามมาว่า dungeon Awake ใช้ของประมาณไหน ตรงส่วนนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ เพราะว่าผมลงตอนประมาณเวลร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับ ผมลงครั้งแรกผมก็ผ่านเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะแนะนำแบบไหน โอเคครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ หลังจากนี้ก็วางแผนไปแล้วครับ อย่างที่พูดไปก่อนหน้า น่าจะต้องไปสร้าง ไอ ดี ใหม่นะ ผมจะสร้างเป็น วิ เอฟ เอ แล้วก็ เอฟ จี นะครับ เอาไว้เป็น buff ส่วนตัวของเรานะครับ เพราะอย่างที่เห็น พอเขาทำให้ฟรี นั่นแหละครับ ผู้เล่นเซิร์ฟ L ก็ไปแช่ตี้บ้าง ไปสร้างปัญหาบ้าง สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ทำให้เราอีกแล้ว เราก็เลยไม่มี buff ฟรีใช้กันนะครับ
Oh no!
มาลุ้นกันเลยนะครับว่ารอบนี้เราจะได้ของดีไหม ภาวนาเถอะนะ เราต้องได้แล้วล่ะ รอบที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ ตีไปเลยครับ ถือว่าลงกันแบบขำๆแล้วกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยพอไม่มี buff ฟรีนะครับ damage เราก็จะ drop ลงมาเล็กน้อย มันก็เลยทำให้ไอเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะตายไหมสองอนะ โอเคมันตายเห็นไหมเนี่ยได้มาสองเม็ดนะครับ Fire Stone แม่งได้ได้ง่ายจริงนะ Fire Stone เนี่ยได้ง่ายจริงนะครับทำเป็นเล่นเนี่ยเห็นไหม คือมันได้ค่อนข้างจะง่ายแหละ ก็ประมาณนี้นะครับสองนาทียี่สิบเจ็ดวินะรอบเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ย ไอเนี่ยสองชิ้น สอง เอ็ม แล้วใช่ไหมไอเนี่ยตีเป็น หนึ่งจุดสาม เอ็ม นะครับ ก็รวมกันก็ประมาณ สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมีไอนี่อีกหนึ่งชิ้นใช่ไหม รวมกันก็ประมาณ สามจุดสี่ เอ็ม เกือบ สี่ เอ็ม เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีมาก ต้นทุนเรา ห้าแสน อย่างที่เห็น easy จัดๆ หลังจากนี้ผมก็จะไประเบิด dungeon น้ำแข็งอีกหนึ่งร้อยรอบนะ ที่จริงอ่ะผมไม่ได้จะลงดันลาวาหรอก ผมอยากลงดันน้ำแข็งนั่นแหละ เพราะผมโชคดีไงดันนั้นน่ะ ผมได้มาหมดแล้วนะครับ พวก อาร์ ดับเบิลยู พวกบู พวกอะไรวะ ชุดพวกอาวุธอาชิเดียมอะไรแบบเนี้ย แอมล้น แอมสิบสี่ ผมได้มาหมดแล้ว เหลือแค่เจาะขาว ผมอยากไปลงดันนั้น แต่อย่างที่เห็นมันไม่มี buff ฟรีครับ damage ผมมันจบได้เร็วก็จริง แต่ว่ามันจะเสียเวลาเล็กน้อย เพราะบอสดัน awake น้ำแข็งอ่ะ มันทำการลด mana เรา เราต้องการ buff วิอะครับ mana เราจะได้ไม่หมด เราจะได้ตีต่อได้ อย่างที่เห็นเนี่ย แนวยี่สิบสองก็ไม่มี แนวยี่สิบแปดก็ไม่มีแล้ว เนี่ยเห็นไหม buff ฟรีหายไปหมดแล้ว ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องไปหา buff ฟรีเอง เราต้องทำเองแหละผมว่า น่าจะต้องนั่งเก็บคนเดียวนะ เออ น่าจะต้องมีการเก็บเบี้ยวกันละ เพราะมันค่อนข้างจะช่วยเราได้เยอะนะครับ buff ฟรี แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำหลังจากนี้ ผมจะทำ costume มอไซค์ให้มันเสร็จสมบูรณ์ไปสักทีนะ หลังจากมันค้างคามาค่อนข้างจะนาน เนี่ยครับ มันเหลืออีกสองช่องเห็นไหม ใช่ครับ costume มอไซค์แต่ก่อนนะที่ผมไม่ทำเพราะอะไร เพราะว่าใบมันค่อนข้างจะแพงมากนะ คือใบที่ damage แต่ก่อนของ costume มอไซค์คือพันสองพัน เอ็ม เลยนะ ช่วงมันถูกก็มีแหละ แต่ช่วงนั้นผมซื้อไม่ทันไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ย ตอนนี้ราคามันก็ลดลงมาแล้ว เหลืออยู่เพียงแค่หกร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับโหต้องบอกเลยว่าเราต้องรีบซื้อไว้ก่อน แล้วต้องทำ costume มอไซค์ให้เสร็จนะครับ เราคงต้องไประเบิดดันน้ำแข็ง awake ดันลาวา awake ก็เอาอีกสักดันละสามร้อยรอบเป็นไงล่ะ สามร้อย สี่ร้อยรอบ เราก็น่าจะสามารถซื้อมาได้สองใบแล้ว ผมต้องดูก่อนนะครับว่าไอ้ใบอีกใบหนึ่งมันจะลดไหม ผมจะใช้เป็นเจาะคิคินะครับ costume มอไซค์แต่ที่จริงสิ่งที่ผมอยากได้คือเจาะเจาะคิ แต่ว่า penetration ของ costume มอไซค์มันลดนะครับ แต่ก่อนมันมีสองใบ มัน สามพันห้าร้อย เอ็ม ใช่ไหม แต่ตอนนี้เห็นไหม มันก็กำลังลดลงมาเรื่อยๆ แต่ก่อนมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม ก็มีแต่ผมซื้อไม่ทัน
Oh no!
เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ถ้าใบ option ใบไหนมันถูก ผมก็จะซื้อใบนั้นนะครับ Penetration เนี่ยอยากให้เหลือสักประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะ แม่งเสียดายชิบหายตอนนั้นซื้อไม่ทัน เนี่ยครับที่จริงผมอยากได้แบบเนี้ย เหมือน costume ที่ผมใส่ก็คือเจาะเจาะคิ ไอเนี่ยมันเจาะคงต้องเป็นเจาะคิคิแล้วล่ะ ใบ Penetration แม่งหายากชิบหาย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะไประเบิด dungeon ต่อละ เพื่อทำให้ costume มอไซค์เราเสร็จสมบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Cabal ต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับเซิร์ฟ L นะครับ add ชื่อมาได้เลยครับ SOGER นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ ปึ๊บ เรียบร้อย สวยงาม